ตอนนี้ก็เตรียมอพยพด้วยนะ เพราะว่าน้ำทำไมครับ น้ำเริ่มเอ่อล้นแล้วนะครับ ในหมู่สิบเนาะตำบลวังจันทร์นะครับ ใครที่มี ญาติพี่น้องนะครับ ก็กระจายข่าวไปด้วยนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับ เมื่อคืน อ่า อ่างเก็บน้ำก็น่าจะรองรับไว้ไม่เพียงพอนะครับ ก็ฝากความห่วงใยไปนะครับ พี่น้องอำเภอวังจันทร์แล้วก็ข่าวสารวันนี้นะครับ นักเรียนเอ่อสามเงาครับ เรามีผู้ติดเชื้อรายใหม่จาก เมื่อวานนะครับห้าคนเนาะอยู่ในหมู่หนึ่งย่านลีนะครับ แล้วก็ หมู่หมู่ห้านะครับ วังหมันเนาะ สถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับ ที่โรงพยาบาลบ้านตากก็ได้รับการตรวจ
วังหมันมีคนติดโควิดด้วยเหรอคะ
ครับตอนนี้เขาแจ้งมานะครับสิบห้ากันยาเนาะตำบลวังหมันนะครับหมู่สี่ ห้า หกนะครับก็ให้พวกเราก็ ระวังเนื้อระวังตัวเนาะพยายามอย่าออกไปไหนนะครับ แล้วก็เมื่อวานเนาะครับโรงพยาบาลบ้านตากนะครับก็ได้รับแจ้งเหมือนกันในช่วงระยะเวลาประมาณ ทุ่มหรือหกโมงเย็นนะครับว่ามี ผู้ที่ทำไมอ่ะได้ มีเชื้อโควิดนะครับเข้ามาในห้องฉุกเฉินนะครับก็ได้แจ้งปิดไปประมาณ หกชั่วโมงเนาะ ทีนี้เราจะไปโรงพยาบาลก็ต้องระวังเนื้อระวังตัวนะครับแล้วก็ หมั่นดูแลรักษาสุขภาพ นะครับกลับมาที่เรื่องของเราเนาะวันนี้มีการบ้านนะครับใน Live Worksheet เนาะแต่ก่อนจะไปนะครับขอกลับมา พูดถึงสมบัติของจำนวนเต็มเนาะอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ ไกลตัวพวกเรานิดนึงนะครับ แล้วก็อาจจะได้เรียนซ้ำแน่นอนเรื่องนี้นะในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับในเรื่องของจำนวนเต็มเนาะแต่ก็ให้รู้ไว้คร่าวๆนะครับว่าสมบัติของจำนวนเต็มมันเหมือนกับความสามารถพิเศษของ ตัวละครเนาะซึ่งถ้าพูดถึงจำนวนเต็มนั้นมันก็จะมีความสามารถพิเศษอยู่ประมาณ หกอย่างนะครับหกอย่างเลยทีเดียวคุณสมบัติของมันก็ คงจะได้ค่อยๆได้ศึกษาไปนะครับวันนี้นี่ลองไปดูครับว่าคุณสมบัติพิเศษของจำนวนเต็มนะครับที่เป็นจำนวนเต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์นะครับสามชนิดนั้น มีคุณสมบัติอะไรกันบ้าง ลองไปดูนะครับ อ่า อย่างแรกเลยนะครับสองบวกเจ็ดนะครับเท่ากับเก้านะครับเจ็ดบวกสองก็เท่ากับเก้า หนึ่งคูณสามนะครับก็เท่ากับสาม สามคูณหนึ่งก็เท่ากับสาม อ่าสมบัติแรกนะครับนักเรียนลองเดาดิคุณสมบัติอะไรของจำนวนเต็ม เดาได้ไหม <laughs> สมบัติการ สลับที่นะครับอ่าลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าสมบัติพวกนี้นะครับมันจะมีเฉพาะการบวกกับการคูณนะครับ การลบกับการหารนั้นไม่มีนะครับ ก็สมบัติตรงนี้เหมือนคุณสมบัติพิเศษนะครับของจำนวนเนาะมีอยู่หกชนิดนะครับอย่างที่ย้ำไป ชนิดแรกก็คือ สมบัติการสลับที่นะครับก็สามารถสลับที่กันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการบวกหรือว่าการคูณเนาะอันนี้ก็จะเป็นสมบัติข้อข้อแรกนะครับนี่ก็จะเห็นว่าตัวอย่างนะครับเราสามารถสลับที่การบวกกับการคูณได้ นะจำไปก็จำให้หมดนะครับ การบวกกับการคูณเท่านั้นนะครับที่ทำได้การลบกับการหารนั้นทำไม่ได้และไม่มีสมบัติหกข้อนี้ด้วยนะครับจะมีเฉพาะการบวกกับการการคูณ อ่า อันนี้อีกหนึ่งสมบัตินะครับ อีกหนึ่งสมบัติ สี่ บวกสิบแปดนะครับบวกสิบสองแล้วก็ อ่าเท่ากับสี่นะครับจะเห็นว่าตรงนี้นะครับมีวงเล็บ วงเล็บเห็นไหมวงเล็บข้างบนนะครับ ก็อาจจะบวกข้างหน้าก่อนก็ได้หรือว่าจะบวกข้างหลังก่อนก็ได้สมบัตินี้ก็คือสมบัติการ เปลี่ยนกลุ่มนะครับก็ถ้ามีเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายคูณนะครับเขียนติดกันแบบนี้นะครับก็ สามารถเปลี่ยนกลุ่มได้เนาะแต่ถ้ามีเครื่องหมายลบกับหารเข้ามานี่สมบัตินี้จะจะไม่มีจะไม่มีแล้วนะครับ จะมีเฉพาะเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายคูณเนาะก็สามารถทำไมกันได้สลับ เปลี่ยนกลุ่มกันได้นะครับนอกจากสสลับที่กันได้แล้วก็สามารถเปลี่ยนกลุ่มการคูณลำดับการคูณการบวกก่อนได้เนาะ แล้วก็จะเห็นว่าบรรทัดที่สามนะครับสองคูณ
ครูครับ
ห้าบวกครับ
ครูไพฑูรย์สอนแล้วนะครับแต่ว่าครูขอครูไพฑูรย์อีกสิบนาทีครับ
เอ๊ะมันเลยมันเลยคาบครูไปแล้วเหรอ
ไม่แน่ใจครับครูไพฑูรย์บอกว่าครูไพฑูรย์จะสอนสิบโมง เดี๋ยวดูตารางสอนให้ครับ
เออ แต่ตารางครูตารางครูมันถึงสิบโมงสิบห้าไม่ใช่เหรอ
มันยังไม่มีขั้นครูนะ ใช่แต่ว่าครูเขาเริ่มโทรแล้ว
เออโอเค <laughs> ถ้าถ้าอย่างนั้นเอาการบ้านไปเลย
ครูมันถึงสิบโมงสิบห้า
อ่ะเรียนแบบรวบรัดเรียนแบบรวบรัดขอแป๊บนึงขอขอห้านาที
หนูขอสิบนาทีแล้ว
อ่ะดูการบ้านดูการบ้านเลยไปไปไปอย่างไว <laughs> การบ้านโอ้ย การบ้านวันนี้นะครับก็
การบ้านอันนี้
ก็ยังคงอยู่ใน Live Worksheet นะ นักเรียนที่รัก การบ้านอยู่ใน Worksheet เช็คชื่อก่อน เช็คชื่อ รีบเช็ค รีบเช็ค การบ้านอยู่ใน Live Worksheet นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับสมบัติการบวกการลบนะครับ ผสมกัน เนาะ ก็ให้ไปลองทำนะครับ รวมพวกบวก รวมพวกลบนะครับ แล้วก็นำมาทำไม หักล้างกันนะครับ เดี๋ยวครูจะลองทำให้ดูสักสองข้อนะครับ เป็นตัวอย่าง แล้วก็ครูจะโยนลงไปใน Live Worksheet นะครับ ในในกลุ่ม ไลน์ เนาะ เออ ทำไมรีบสอน <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดู
ครูครับไม่ต้องรีบครับ
เดี๋ยวทำให้ทำตัวอย่าง โอเคโอเค
ไม่ต้องรีบ สิบนาทีก็ได้ครับเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาที่กำหนดเรียนวิชาต่อไป
เออ ครู ครูก็ว่างั้นแหละ โอเค อ่า Live Worksheet เสร็จสิ้น
เขาบอกว่าก็ไม่เป็นไรครับ
โอ้มันมันเยอะ
ครูเรียนครูสอนให้เสร็จก่อนเลยครับสิบเอ็ดโมงสิบห้าเอ้ย
อ๋อ
เขาแค่ส่งลิงก์มาเฉยๆครับ
โอเค โอเค ไปดูการบ้านนะครับ การบ้าน อ่า รวม รวมพวกบวก รวมพวกลบ นะครับ อ่ะ ดู ดูพวกบวกก่อน พวกบวกนี้ก็จะมีอะไร สอง สี่ นะครับ สอง สี่ นะครับ พวกลบ พวกลบนี่ให้ ให้ ให้เป็นสีนี้แล้วกัน
แปด
นะ ก็พวกบวกก็มี
สองบวกสี่
มีหกนะครับ
บวกสิบเอ็ด
พวกบวก มีหก พวกลบนะครับ พวกลบก็ดูนะครับว่าลบมันรวมกันได้เท่าไหร่เอ่ย อ่า ลบสิบเก้าใช่ไหมครับ แบบนี้ จะเห็นว่าพวกลบนั้นมีเยอะกว่าเนาะ ดังนั้นคำตอบออกมาก็จะติดลบนะครับ ติดลบก็คือนำนำมาหักล้างกันเนาะ ก็จะออกมาเป็น มันต่างกันอยู่เท่าไหร่ครับ บวกกับลบเนี่ย ก็ลบสิบสาม นะครับ ก็จะประมาณนี้ พอไหวไหมเนี่ย ผมว่าน่า น่าจะไหวอยู่นะ <laughs> อ่า ดูต่อ ดูต่อ ลองดูข้อสองนะครับ สังเกตพวกบวกกับพวกลบ พวกบวกก็มีหนึ่งตัวนะครับ พวกลบก็มีกี่ตัว สองตัว แบบนี้ก็จะกลายเป็นอะไรนักเรียน
อันนี้
เจ็ด
สิบบวกสี่เป็นสิบสี่เจ็ดบวกสิบสี่
ลบ อ่า บวกลบสิบสี่อย่างนี้นะครับ ก็จะออกมาติดลบไหม
ครูครับ
ติดลบนะครับ ครับ
ครูครับมีมีปัญหาเรื่องเน็ตนิดหน่อยครับผมเลยเข้าช้าครับ
อ่าไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สิบสี่ ครับครูไม่มีลบ
จะเห็นว่าติดลบไหมครับ ติดลบใช่ไหม เพราะว่าลบสิบสี่เยอะ เยอะกว่า เนาะ แบบนี้ก็ จริงๆ ถ้าจะเขียนให้ถูกเนี่ย เขียน เขียนไปอีกหนึ่งบรรทัดนะครับ ก็จะเป็นเจ็ดลบสิบสี่แบบนี้นะครับ ก็จะติด ติดลบ ลบเลยนั่นเอง ลบเจ็ด อ่าลองทำอ่าช่วยครูทำอ่าข้อสามข้อสี่นะครับข้อสามข้อสี่แบบนี้
ลบ
เอาพวกลบไว้ข้างหน้าก็ได้นะครับ
สองตัวครับ ลบมีกับสามก็เป็นยี่สิบสามบวกมีเก้า
เออลบยี่ลบยี่สิบสามบวกเก้าแล้วก็นำมันมาหักล้างกันก็จะเป็นติดลบอะไรนะสิบ
สิบสี่
สิบสี่ค่ะ
สิบสี่แยกพวกบวกพวกลบให้ดีอ่าไปดูถัดไปพวกลบก็จะมี
มีหนึ่งแล้วก็บวกมี
ลบ ลบ เท่าไหร่เอ่ย
ลบลบมีสิบสาม
อ่าลบมีสิบสามก็จะออกมาเป็น
บวกมี เท่ากับลบแปด
ไม่เออลบแปดตอนแรกจะบอกไม่ลบแปด <laughs> ลบแปดเพราะว่าลบเยอะกว่าการบ้านมันจะอันนี้แบบแบบฝึกที่หนึ่งเนี่ยมันจะง่ายนะครับแล้วก็มันจะมีสามสามหน้าเลยนะครับนักเรียนวันนี้ให้เยอะหน่อยนะจะได้เก่งๆก็ลองมาดูนะครับว่าสามหน้านั้นเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะมีแบบผสมปนเปกันไปอย่างนี้นะครับอ่าลบมีเท่าไหร่นะครับก็ไปลองทำดูนะครับ
ถ้าเรียนครูไพฑูรย์มาทำการบ้านครูได้ไหมคะ
อะไรนะ
ถ้าเรียนกับครูไพฑูรย์เสร็จแล้วมาทำการบ้านครูได้ไหมครับ
อ๋อได้การบ้านครูนี่ส่งได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับส่งกลางคืนก็ได้นะครับอ่ามีมันจะมีสามหน้านะเด็กๆวันนี้มีเยอะนะครับมีจะมีสามหน้าจะได้ฝึกทำด้วยก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยว <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับก็อ่าถ้ามีเรื่องอะไรก็แจ้งแจ้งฝากครูมานะครับเพราะว่าครูก็เป็นครูที่ปรึกษาโดยตรงอยู่แล้วเนาะอ่าช่วงนี้ครูอาจจะยุ่งวุ่นวายหลายอย่างนะครับไม่รู้จะทำงานอะไรก่อนดีงานล้นมือแล้วเกินเนาะก็ติดขัดอะไรก็ให้แจ้งมานะครับวันนี้ก็อ่าความรู้ที่ได้ไปนะครับก็คือสมบัติของจำนวนเต็มนะครับอ่าหรือว่าคุณสมบัติพิเศษเนี่ยจริงๆมีอยู่หกข้อนะครับแต่วันนี้ก็ให้ไปสองข้อเนาะก็คืออ่าอะไรนะการสลับที่แล้วก็การเปลี่ยนกลุ่มนะครับจะเห็นว่าใบงานของครูเนี่ยส่วนใหญ่เป็นการบวกหมดเลยก็จะไม่มีการลบมาผสมสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในสอนภาษาอังกฤษต่อเลยนะครับ add adding นะครับ adding in integer integer นะครับ adding นี่คือการบวกนะครับ integer นี่ก็คือภาษาอังกฤษก็แปลว่าจำนวนเต็มเนาะดังนั้นใบงานทั้งหมดนี้จะเป็นเกี่ยวกับการบวกลบจำนวนเต็มทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็ find the sum ก็หมายความว่าให้หาผลบวกเนาะก็อันนี้ก็เป็นคำศัพท์นิดๆหน่อยๆนะครับแทรกไว้เผื่อจะได้อ่านได้เนาะชีตนะครับชีตนี่ก็คืออะไรหน้านะครับใบงานที่หนึ่งเนาะอันนี้ครูให้ไปทั้งหมดสามชีตนะครับ ก็หวังว่าจะตอบตอบกลับมาได้ เพราะว่าไม่ยากเนาะใบงานนี้ครูซื้อมาก็หลายบาทนะครับ เกือบพันอยู่เหมือนกัน <laughs> ซื้อจากเมืองนอกมาอ่ะใครมีคำถามอะไรไหมวันนี้มีสามชีตนะเดี๋ยวโยนไปให้ มีไหมมีไหม
ใบงานนี่คือครูซื้อยังไงอะครับ
ก็ทำใน Live Worksheet เลยนะครับ เนี่ยเราสามารถตอบตอบไปได้เลย
ไม่แล้วครูบอกว่าครูซื้อมาเป็นพันนี่ครูซื้อยังไงครับ
อ๋อครูครูซื้อมานะครับ เพื่อมาฝึกพวกเรานี่แหละครูซื้อจากต่างประเทศมานะครับใบงานครูไม่ได้ทำเอง <laughs> โอเคไหมไปลองทำนะครับ ไปลองทำนะครับ แบบฝึกเนี่ยมันมันมีมันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราไม่ต้องทำเองนะครับ ครูเองก็ไม่ต้องคิดด้วย แล้วก็มีเยอะด้วยนะครับ ของต่างประเทศก็เป็นหลักสูตรของเหมือนจะเป็นประเทศออสเตรเลียเนาะที่ครูไปซื้อเข้ามา อ่า ก็ประมาณนี้จ้า
ไปซื้อทีครูใช้ตังค์เยอะมากเลยนะเนี่ยว้าว
อ๋อ อ๋อ ไป ก็ฝากนะครับ ไปทำการบ้านกันด้วยนะครับอ่าจะได้พวกเราจะได้เก่งๆเนาะไป ไป
ครูต้องซื้อแบบมันยากๆครูจะได้คุ้ม
ทำ มาเออมันมันมียากกว่านี้ก็มี
สวัสดี
แต่เราเริ่มง่ายๆก่อนนะ <laughs> เราให้พวกเราเก่งๆ เดี๋ยวจะเริ่มแบบทำแบบฝึกหัดยากๆนะครับป้าไปเรียนครูไพฑูรย์จ้า ขอบคุณที่เข้ามาเรียนเนาะอย่านอนเพลินนะ สวัสดีจ้า เดี๋ยวเจอกันจันทร์หน้า อังคารหน้า อังคารหน้า ใครว่างแล้วก็ทักมาหาครูนะครูจะได้ไปเยี่ยมบ้าน จ้า
โอเคครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ